อ่ะผมเทแล้วนะพี่
โอ้นั่งมอไซค์
นั่นนะใช่เลยใช่เลย แต่นะ เดี๋ยวนะ นี่ นี่ผมไปหาขาตั้งมาใส่
หยุดไกลไปบางผม
มาละเอาละ นี่ หลวงเลย
อืม
นี่ มองผมด้วยมองซ้ายมองขวา
มองอ่าลวง
ถ้ามันเห็นผมลุกมันออก
อืม
เนี่ย ละใส่เบาะแล้ว
ใส่เบาะเลยนะอ๋อ
อ่า
นี่
เอาใส่เบาะเลย
นี่
น่ะ
ปึ๊บผมถึงได้ค้นตัวไม่เจอไง
ถึงค้นตัวไม่เจออ๋อ
ใช่ใส่เบาะฟึบเลยผมค้นในกระเป๋ามันอ่ะ
อืม อืม
เนี่ยมันรอตังทอนหรืออะไรทุกอย่าง
มายัง
เดี๋ยวมันรอตังทอนจากผม
นี่มาเอาตังทอนนี่คือรู้แล้วว่า
ลงแล้วตังหายอ่า
ตังหาย
อันนี้รอแล้วเนี่ยเนี่ยผมมาเนี่ย อ่ะผมเอามือไปจับกระเป๋ามันนะ
อืม
มันมีแต่อ่ามันฟักให้ดูเนี่ยนี่มันฟักตังค์ให้ผมดูว่ามียี่สิบห้าบาท
อืม อืม
อ่า เนี่ย ผมเอะใจนะผม วางไว้ตรงไหนแล้วพี่ เนี่ยครับพี่ มันอยู่ตรงเนี้ย
มันหนีไปเลย
เดินเข้ามาครับเดินเข้ามาถึงก็เปิดฟึบเลยล้วง ล้วงฟับ ไว้เหมือนเดิม
แล้วก็ไปเลย
แล้วก็ ออกมานี่เลยมาที่รถเขาตรงนี้
เอารถเขารถอะไรรถ
มอเตอร์ไซค์
รถอะไรมาซ่อม
มาซ่อม
อ๋อ
มามาที่รถตรงนี้
โอเค
แรกเลยเขามาซ่อมมอเตอร์ไซค์ฮะ
ครับ
มาซ่อมจะมาใส่ขาตั้ง
ครับ
ผมก็ เตรียมหาอุปกรณ์ไปใส่ให้เขา
ครับ
อืม
อ่าเสร็จแล้วเสร็จแล้วพอผมเผลอหันหลังให้อะประมาณหันหลังให้เขาก็จะเดินอ้อมไปดูของอะไรพวกนี้
อืม ครับ
อืม
ดูของแล้วก็วนเข้ามา
มาที่ไหน
วนเข้ามานี่เลย
อ๋ออันนี้วางอยู่ไหนครับ
วางอยู่นี่เลยครับวางอยู่นี่เลยครับอ่าวนเข้ามาแล้วก็
วางอยู่นี่อ๋อครับ
ชักเอาตะตังเนี่ยออกไปแล้วอันนี้ปิดไว้ผมอย่างดีเลยผมเก็บไว้ที่เดิม
อ๋อ
อืม
แล้วก็เดินเกลออกไปที่รถ
ไปเจอเขาอ๋อ
ใช่ออกไปที่รถเขาเสร็จแล้วผมคิดสตังค์
ครับ
ผมคิดคิดสตังค์เขาร้อย ร้อยหกสิบบาทเขาให้มาสองร้อยผมผมก็เอามาเอาตังทอนไง
ครับ
ผมมาเปิดดูเอ้านี่ ตังทอนหายไม่มีไม่มีตังค์อยู่ในนี้เราจะทอนยังไงผมก็เลยเข้าไปเอาไอ้ตังทอนในโน้น
ครับ ไม่เจอให้
ใช่ เอามาให้
อ๋อ
ไปทอนเขาอีก
เอาไปทอนเขาอีก
อืม
เอาไปทอนเสร็จเราเอะใจแล้ว
อ๋อ อ่า
นึกนึกแล้วว่าคนนี้แน่น่าจะต้องเอาตังค์ผมไป
ครับ
ผมไปตะปบกระเป๋าครับปุ๊บ มีตังค์อะไร
ตกกระเป๋าเขาเลยนะอ่า
ใช่ตบกระเป๋ากางเกง
แล้วเขาว่าไง
นี่ไงมียี่สิบห้าบาทเองมียี่สิบห้าบาท
ครับ
อ่า ทีแรกผมก็จะล็อกตัวไว้แต่เราไม่ใช่ตำรวจไงเราเราก็กลัวว่าจะไปริดรอนสิทธิ์อะไรเขาเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เลยเอะใจแล้วต้องเขาแน่นอน
ครับ
ผมก็ปล่อยเขาไป
ครับ
แล้วผมมาดูกล้อง
กล้องอ๋อ
แล้วแล้วตอนตอนตอนคุณถามเขาไหมว่าเอาตังค์ไปเปล่าจะถามเขาไหม
ถาม
แล้วเขาว่าไง
ไม่มีเนี่ยมีอยู่ยี่สิบห้าบาทเอง
อ๋อเราเราเราถาม
อ๋อเข้ากระเป๋าให้ดูว่ามันมีผ้า
มียี่สิบห้าบาทมียี่สิบห้าบาท
แล้วแล้วไง
ครับ
เสร็จแล้วเออ
ปั๊มเสื่อมผ้ากับกระเป๋าดำดำเปล่า
เสร็จแล้วผมก็เลย
อืม
มาเปิดกล้องดู
ครับ
อืมมาเปิดสงสัยแล้วต้องใช่แน่นอนมาเปิดกล้องดูอ้าวใช่จริงๆเปิดกล้องกล้องจับได้ทุกทุกท่าทุกอะไรเลยจับมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่า
อ๋อ อ๋อ อืม
ยามาฮ่าสปาร์คเอ็ก
อ๋อ
ยามาฮ่าสปาร์คเอ็กสีบอลบอลสีบอล
หมด แล้วผู้ชายคนนี้อายุประมาณเท่าไหร่
อายุประมาณสักสามสิบกว่านะ สามสิบกว่า สูงสูงหน่อยสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบ
แล้ว ตอนนี้พอเราไปแล้วได้แจ้งแจ้งความยัง
แจ้งความแล้วครับ
แล้วตอนนี้ตำรวจเขาว่าไง
ตำรวจไปตามตัวแล้วแต่ว่าไม่เจอเขาหนีไปแล้ว
รู้รู้ตัวแล้ว
รู้ตัวแล้วครับ
ว่าบ้านอยู่ไหนอะ
ใช่ครับรู้ตัวแล้วว่าบ้านอยู่ไหน
บ้านบ้านบ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่ตรงวัดหนองจิก
วัดหนองจิก
น้องจิก
ครับตรงวัดหนองจิก
แต่ตำรวจไปตามจับแล้วไม่อยู่บ้าน
ไปตามแล้ว ครับ
เงินมีเงินมีประมาณเท่าไหร่
และ
เงินมีประมาณเจ็ดพันกว่าบาทนะ
เจ็ดพันบาทอ๋อ
ครับเจ็ดพันกว่าบาทครับใช่
เจ็ดพันกว่านะ
เจ็ดพันกว่า